ครับวันนี้ จะพามาเปลี่ยนนี่ครับปั๊ม power อีซูซุtfr นะครับปั๊มปั่นตัวปั่น power อะไร power นะครับตัวบน คือตัวนี้ สืบที่มาคือ เคยเอาไปซ่อม รั่ว ไปเปลี่ยนร้าน เอาพอใช้ได้ร้านเอาตัวเก่าใส่มาให้แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนชุดซ่อมให้ เอามาก็คือรั่ว ใช้รั่ว เลย ปวดหัวจะกลับไปก็เสียตังค์อีกแน่ เลยจัดการแกะออกมา ซื้อชุดซ่อมมาใส่ แต่ปรากฏว่าลูกปืนถอดไม่ได้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนลูกปืน ใช้ไปได้เดือนกว่า รั่วครับรั่วตรงนี้เลยรั่วข้างล่างนี้ ต้องเติมทุกวันเลย ทนไม่ไหว ซื้อใหม่เลย แต่ที่เปลี่ยนเองได้เพราะดูจากช่อง YouTube นะครับจากช่องอาจารย์อะไรเขาสอนอยู่ มีสอนอยู่หลายช่องครับลองทำดูครับรถอยู่กับเรานานๆถ้าไม่ลองทำแล้วเราก็ยังเสียแต่ค่าซ่อมบางที โดนช่างหลอกฟันอย่างเนี้ยแม่ผมนั่งเสียดายเสียไปตัวเนี้ย ทำไปเบ็ดเสร็จแล้ว 2,300 นี่ของใหม่เลย จากร้าน CL อะไหล่ ไม่ถึง 2,000 บอกเลยรวมขารวมสายด้วยนะ เราต้องใช้ของมันสายมันจะไม่เหมือนเดิมหัวมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เป็น รับประกันด้วยนะมีรับประกันด้วยรับประกัน6 เดือนนะครับ ไม่ใช่ถ้าเป็นซื้อร้านทั่วไปนะ แพงแต่ไม่มีรับประกันนะอย่างมากครับเดือนหนึ่งเต็มที่อ่ะอันนี้รับประกัน6 เดือน โอเคนะครับ ก็มีช่องรีวิวอาจารย์หมอก็รีวิวครับร้านนี้ถือว่าโอเคใช้ได้ระดับ คน ที่งบน้อยนะครับก็สามารถเปลี่ยนลูกใหม่ได้นะครับเนี่ยผมเลยซื้อมาเดี๋ยวทางงานเปลี่ยนเอง ไม่ยากครับพอลองได้ลองถอดลูกแล้วนะลูกต่อไปมันก็ง่ายครับแต่อันนี้ไม่เคยเปลี่ยนสายก็เปลี่ยนไปแล้วก็มีอะไรมากครับไขแป๊บ มันจะมีวาล์วแป๊บอยู่ไขตัววาล์วแป๊บแล้ว ถ่ายตัวล็อกสายออกดึงขึ้นมาก็โอเคละ ก็เปลี่ยนสายไปเพราะมันต้องใช้หัวสายของมันเขามีสายมาให้ด้วยมีขามีสายมาให้ครบเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมสายใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูครับค่อยๆทำไปขาเนี่ยใช้ขาเดิมได้ครับตัวนี้ ก็ไม่ต้องใส่ตัวนั้นใหม่นะครับประมาณนี้ สายที่เปลี่ยนไปก็เนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้ว นี่มันก็จะมีอยู่แป๊บแค่ตรงนี้ครับไขแป๊บตัวข้างล่างตัวเป็นตัวแป๊บอยู่ แจประมาณเบอร์21 22ครับไขแป๊บ ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยว ผมเคยแกะแล้วก็ไม่ยากแล้วครับ ถ้าไปจ้างเขาก็ อย่างน้อยมี500 800 500ครับดูแล้ว500 800อ่ะ เดี๋ยวเขาเช็ดทำความสะอาดข้างล่างหน่อยครับน้ำมันซะเลยครับมัน power โอเคนะครับครับตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยใส่ ก็คือเปลี่ยน ท่อนี้ด้วย ท่อ power เข้าพอดีแกะแล้วมันแข็งแตกมาแล้ว เปลี่ยนนี่แล้วก็เปลี่ยน สายตัวนี้ด้วยครับมันจะมากับ มันไม่กงรุ่นเก่าครับเก่าใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแต่มันจะมากับปั๊มเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสังเกตได้ง่ายครับถ้ามันไม่รั่ว เวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ยในกระปุกน้ำมัน power เนี่ย มันจะไม่มีฟองอากาศให้คุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไงมันก็จะไม่มีฟองอากาศ ถ้ามีฟองอากาศคือรั่ว รั่วครับทางนี้คือไม่รั่วครับ ก็เดี๋ยว ดูกันไปยาวๆครับ โอเคก็ เปลี่ยนปั้ม power ด้วยตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหนื่อยครับโอเค ถ้าไปจ้างครับก็น่าจะ500 800แล้วครับประมาณนั้นผมว่าค่าแรงนะ ว่างๆก็ทำเองครับช่วงนี้ช่วงโควิดช่วงประหยัดครับโอเคครับสวัสดีครับ